ลุง
ครับผม
ยายหยังน่ะ
หลกหญ้าครับ หญ้ามันอุกไว้เหมือนกัน
อ๋อ อืมบ่ไปไหนกันวันนี้
ครับผม
สวนลุงนี่มีสปะได้ลุงแต่
โอ้ มีหมดเลย ปลูกทุกอย่างที่กินได้
อื
ปลูกทุกอย่างที่บะหมี่คือต้นสตางค์ <laughs> เขียมต้นสตางค์นี่นะใครได้สักต้นเอามาปลูก
ม เออ แต่ ปลูกไว้นะลุงเนาะ
ครับ นี่ครับแม่ครู
โอ้ นี่แต่
อันนี้นี่ก็ปลูกไว้ อันนี้พริกครับผม
เจ้า โอ้มีทุกอย่าง
ครับ
นี่พริกอย่างลุง
อันนี้พริกขาวนี่เป็นห้องว่าพริกอย่างนี้แม่ครู
พริกหยวก
พริกหยวก คืออีไปซื้อบอกเป็นว่าเอาพริกแต้พริกแต้เม็ดน้อยนี่นะเผ็ดๆนี่นะ
อืม พริกแต้ขี้หนู
ครับพริกขี้หนู
พริกขี้หนูสวน
อ่าเปิดก็บอกว่าอันนี้แหละพริกขี้หนู
เออ แล้วมันเดียวนี่มันเป็นหยัง
เอามาปลูก
พริกขี้แมว
ก็เป็นพริกขี้หนู
<laughs>
ขาวไปเหียเนี่ยโอ
อ๋อ
้
เอาไปขาวจะได้ซุกนะลุงเนี่ย
ครับ
ตำน้ำพริกกะปิก็เหมาะนะลุง
ครับ
เวลาถ้าเขาคั่วแคนะ เก็บใบมันตัวเห็นน้อย แล้วก็เอาพูดเอาเนี่ยนะ
อืม
เก็บเอาที่มันสุกๆ เหลืองๆ แดงๆนี่นะเอาไปใส่คั่วแค
ครับ อ๋อใส่ขัวแคเหมาะเนาะ
เหมาะขนาดนี่ลุงนี่ตำส้มก็เหมาะเนี่ยลุง
อ๋อ นี่นะ
เจ้าตำส้มตำส้มก็ได้มีหลายต้นท่านก็มีนะ
อ๋อเอาตับส้ม ครับ มีอันก็มี
เออ
แล้วก็อันนี้ต้นบะโอนี่แม่ครู
บะโอพันอย่างลุง
พันธุ์อย่างหมู ตอนซื้อมาจำชื่อมันจะดี เอามาปลูกแล้วได้สามปีลืมชื่อมันไปเหี่ย
อ๋อ แล้วมันยังมาดอก
เนี่ย มันดอกขนาดเลย ดอกแล้วมันบติด
อืม
มันได้หน่วยแห่แกนเดียวนี่แม่ครูเนี่ย
อ๋ออ๋อลุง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 จะไปยุบลุงห้ามยุบลุงยุบมาได้
นี่ยัง ก็บอกโอ้ลุงอ่ะยุบมันจะผิดกฎหมายข้อใด
อ๋อบ่ได้บ่ได้ มันบ่ผิดกฎหมาย
มันเป็นหยัง
มันจะบัใหญ่นะกะลุง
โหมันไปได้ถึงบางใหญ่กันพี่แล้วลูก
โอ้บ่ได้เจ้า บ่โอกาอีนะบ่เต้าบ่แตงไอ้หยังอีลุงเปิ้นบ่ฮื้อไปโยบไปกำ
มัน
พ่อก็พ่อเฉยๆ
โอ้
มันจะแตง
มันจะแต่งคือมันเป็นอย่างไร
เออมันจะเหี่ยว มันจะน้อย มันจะรอดไปเหียเอียกะ คนโบราณนี่นะเปิ้นบ่ฮื้อ
อ๋อ
เอ่อฮื้อยุบฮื้อกำหันก็หันแล้วก็พอจะอ้านะครัวให้ครัวสวนืนี่
อ ม
ลุงเคยปลูกบะแตงก็
มาแต่งเกยเกยเกยปลูก
เออบ่ปลูกเออบ่หยังก็บะแตงสร้างบะแตงลาย เอ่อหมู่นี้นะลุงถ้าเปิ้นปลูกใส่ตำเข้าให้ตำสวนไอ้หยังนี่นะบ่ฟักเขานี่สำคัญขนาดนี้บ่ฟักแก้วไว้นะ
ครับ อ๋อ
เออถ้าสมมติว่าลุงปลูกไอ้เนาะบ่ฟักนี่นะ
ครับ ครับ
เฮาไปย้ายเครือมันเนาะสมมติว่ามันงามแล้วเฮาไปเด็ดอีนะ
อืม
หน่วยมันมีหั่นปอกล็อกอีนะลุงเอองามๆอีนะเออมันเหมาะ
ครับ
เขาว่าโอ้เหมาะขนาดติ้วมาพออีนะ
อื
เขาไปยุบย้ายเครือมันมันก็จะเหี่ยวจะแตงไปเหี่ยมันก็บ่ใหญ่ละ
ม อ๋อบ่ได้เนาะ
เออ
ห้ามยุบห้ามกำห้ามย้ายห้ามคุยแตะต้องมันเลย
เออ เจ้า
ให้มันอยู่ตามธรรมชาติของมันเนี่ยเนาะ
ธรรมชาติเลยห้ามข้ามโอ้ยอย่าบ่ได้
โอ้อันนี้ลุง ลูบไปหลายหลายตัวแล้วเนี่ย
โอ้หาดาเปิงเขาก็มันใหญ่
ตื่นเจ้ามาก็ลูบ
โอ้
แรงมากก็ลูบบ่ได้มันจะใหญ่ใครหันในมัน
เออบ่ได้บ่ได้ให้พอเฉยๆ
อ๋อ
ทุกอย่างอะบะบะแต่งนี่นะบะแต่งสร้างนี่นะ
ครับ
ถ้าสมมติว่ามันโนยอีนะลุงเอามือโอ้กำลังเหมาะเอามือไปจี้อีนะลุงมันก็จะเหี่ยวแล้วก็จะแตงไปเลยอ่าเป็นห้งิกเป็นงอไปเหี่ยเอี้ยคนโบราณเปิ้นห้ามลูกบ่แต่งลายนี่นะถ้าเปิ้นปลูกตามข้าวไร่เนี่ยเปิ้นบ่ฮื้อข้ามแล้วบ่ฮื้อจี้แล้วก็บ่ฮื้อไปย้ายเครือ
โอ อ๋อ เออมัน ครับ
ถ้าย้ายมันนี่มันก็
อื ม
มันก็จะบัดใหญ่ไปละมันจะแตงไปละ
อ๋อ
บ่ฟักบ่แฟงนี่ปะโทถ้าเวลาเราไปเก็บไป นี่ถ้าบางคนเปิ้นก็ ปลูกไว้กินเครือกินใบกินยอดมันอี้บ่เป็นหยังไปเก็บให้มันออกติ๊กๆอีนะ
ครับ อืม
อ่านี่ถ้าลุงใครอยาก เบิดเฮานะแล้วเนาะ
เป็นโบ๊ะบ่
เดี๋ยวก็ถามกันเรื่องมันหน่อยได้กี่เดือนละ
<laughs> บ่ฮู้เหมือนกันนั่นน่ะลืมไปหมดล่ะ น่าจะหลายเดือนอยู่นะ
เมื่อมาแอวหาลุงหน้าหนาวมันก็หน่อยแม่งอ
แม่นแม่นมีละ
เออมีละแล้วก็ก่อนหน้าหนาวปุ้นลุงว่าประเดี๋ยวมันผ่านหน้าหนาวมาแสดงว่าบะโอแกนี้ลุงนี่หน่อยประมาณได้สักหกเจ็ดเดือนละ
อ๋อ
เพราะว่าลุงมายุบมันมันก็เลยบ่ใหญ่แล้วมันก็เลยบ่สุกสักเตือลุงฮะเอาแถมแล้ว
อืม อ๋อ มันก็เลยแต่งไปหาเนาะ
มือนี่ลุงนี่ย่ามมันเนาะ
ครับ
มันย่ามไปยุบมันอย่างแน่ ฮะ
หันหันหลวงๆเอ๊ะมันยามอยู่ครับ
โอ้ห้ามยุบเลยนี่ลุงลุงหอมด้วนนี่ก็เหมือนกันนะลุงหอมด้วนผักไผ่นี่นะสำคัญที่สุดเนอะบอกให้ก่อนผักไผ่นี่บางคนก็เต้า อีนะเต้าอีนะเต้าอย่างก็เต้าเข้าแล้วก็เก็บ มาได้เลยนะเจ้า ห้ามเด็ดขาดผักไผ่หอมด้วนนี่มันตายง่ายปลูกเป็นง่ายแต่ว่ามันตาย มันตายง่าย
เออน่ะกะรู้ว่านั้นลูกไปเก็บเขาว่าลุงมือฮ้อนลุงมือฮ้อนอีโหล
เออน่ะมันบ่ได้เพราะว่าคนมือฮ้อนเนี่ยเปิ้นจะบ่ฮื้อเก็บผักไผ่
โอ้ มือลุงก็มันจะเป็นถ่านไฟเหรอ
<laughs> บ่ใช่ นี่พริกนี่บอกขนาดนี้ลุงนี่นี่โอ้เนี่ยเอาไปใส่คั่วแคนี่ลุง คั่วแคไก่คั่วแคกบนี่นะเหมาะขนาดนะห่อนึ่งก็เหมาะนี่โอ้เนี่ยเป็นเนื้อเด็ดขนาดนี้เบิ่จะขอลุงเนอะ
ครับได้เลยครับ
เจ้าเบิ่จะขอลุงอย่าไป แกงแคคั่วแคช่วงนี้หน้าฮ้อน ลุงก็บ่ต้องไปลกหญ้าลกกับหยังเตื้อประเดี๋ยวนี้นะถ้ามันสูงไปลุงก็เอาเคียวเกี่ยวตั้งปลายมันก็เปาะ เอออันหญ้านี่มันหุ้มปกคลุมดินอยู่เพราะช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตกเอ๊ะจะเมื่อแล้วนะลุงนะ
ผมจะเมื่อล่ะผมบ่จะบ่บ่โอ้ยกับฟังเมื่อเด้อ
เจ้า โอ้ไปใจเดี๋ยวจะไปดำหัวเปิ้นก่อน
อ๋อครับผม
แล้วเปิ้นจะปิ๊กมา
ครับผมครับ
เนาะเปิ้นจะมากินตำโอเนาะ
ครับผมมีญาติพี่น้องนำเพศด้วยกะ
มีก้า
อ๋อ
ญาติพี่น้องก็อยู่เพเหรอเพราะว่าปี้สาวมาเอาแฟนเพ
ครับ <laughs> อ๋อ ครับผม
<laughs> โอเค
ครับครับบึ้ดบึ้ดมาเอาบ่อโอ้นะแม่ครูเด้อ
เจ้าเบิร์ดจะมาเอาแล้วก็มาตำตัวเนาะลุงเนาะ
ครับผมได้ครับ
เจ้า โอเค บ๊ายบาย
ครับผมครับ